น้อมกราบนมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้เอกขอโอกาสส่งการบ้านในเรื่องอยากถามค่ะ ค่ะ เมื่อวานพอดีว่า ไปโรงพยาบาลตาไป พ่อกับแม่มีนัดนะคะ ก็ไปรับยาให้ท่าน ก็ไปจองคิวแล้วก็ช่วงที่นั่งรอกิเลสมันก็ถามว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เรามายื่นบัตรแรกเลยนะ แล้วทำไมเขายังไม่เรียก แล้วทำไมเราได้คิวที่สิบกว่า มันก็บอกว่าทำไม ทำไม ทำไม บอกอ้าว ก็รอดูก่อนสิ จะยังไงล่ะ จะทำไมแสดงว่าเขาต้องมีอะไรการเปลี่ยนแปลงแน่ๆเลย เพราะ การนัดของเราเนี่ยมันหกเดือนครั้งนะ ในช่วงหกเดือนเนี่ย โรงพยาบาลเขาก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ซึ่งเราไม่รู้ก็ได้ แกก็ใจเย็นๆสิ มันบอกว่า แต่ฉันก็มานานแล้วนะ มาตั้งนานแล้ว มาตั้งแต่ คนแรกเลย แล้วนี่คนไข้เต็มเลย แล้วยังไง บอกยังไงล่ะ ก็ต้องรอ คิวที่สิบสามก็ต้องรอ พอเขาเริ่มเรียกคิว มันก็มีความรู้สึกว่ามันเริ่มร้อนขึ้นมาอีก เอ๊ะ ยังไงเนี่ย ทำไมเราไม่ได้คิวหนึ่ง แกเจ้าคิวหนึ่งทำไม ยังไม่ถึงเวลา ใจเย็นๆ แกอยากถามนัก ก็รอก่อน มันยังไม่ถึงเวลาที่จะไปถาม ให้นั่งรอไปก่อน พอนั่งรอพอถึงคิวเข้าตรวจเรียบร้อย แล้วก็ไปที่โต๊ะเจ้าหน้าที่ อ่ะ ฉันให้โอกาสแกถามเจ้าหน้าที่ ก็เลย งั้นก็เลยถามเจ้าหน้าที่ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสอบถามค่ะ เอ่อ พอดีสงสัยอะค่ะ รบกวนช่วยอธิบายหน่อยอะค่ะ เรื่องคิวมันเป็นยังไงอะค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายให้ฟัง พอเขาอธิบายให้ฟังก็บอกเป็นไงล่ะ เห็นไหม ระบบคิวเขาก็เปลี่ยนไปตลอด เขาก็พัฒนาขึ้น แกน่ะ มันใจร้อนนี่ แล้วเป็นไง พอรู้แล้วเป็นไง หนูเออ โอเค เข้าใจละ ไม่มีปัญหา นี่แหละ เห็นไหม การรอหรือใจเย็นๆน่ะ มันก็ทำให้แกมีสติมากขึ้นใช่ไหม มันบอกว่าใช่ ถ้าแกไปถามเลย ตอนที่แกหงุดหงิดหงุดหงิดน่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แกก็จะดิ้นพุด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 และอารมณ์เสียตลอดใช่ไหม มันบอกว่าใช่ และตอนนี้เป็นไง เข้าใจแล้ว แล้วมันก็ยกมือไหว้เจ้าหน้าที่บอกขอบคุณนะคะ ที่ให้ความกระจ่าง เพราะว่ามันสงสัยจริงๆค่ะ เพราะว่านัดก็นานมาแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างญาติผู้ป่วยและก็เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ก็ได้ทำให้เห็นว่า เออ เราไม่เห็นต้องรีบเลย ก็ต้องรออีกสักนิดนึง ยังไงเขาก็ต้องชี้แจงเราได้ ถ้าเราสงสัยเราก็ถามได้ค่ะ มีประมาณนี้ค่ะครูรุสาธุค่ะ
อ่าสรุปกิเลสเป็นไง
แรกๆอะกิเลสมันดิ้นค่ะครูรุ มัน มันอยากถามค่ะ อยากรู้ว่าทำไม ทำไม มันอยากที่จะลุกไปตอนนั้นที่จะไปถามเลยค่ะมันบอกว่าถ้าได้ไปถามนะมันจะสุขใจมากเลยไม่ได้ไปเนี่ยมันทุกข์มันนั่งกระสับกระส่ายมันนั่งร้อนอยู่ค่ะ ไฟลนก้นอยู่นั่นแหละค่ะมันไม่เป็นสุขค่ะครูมันดิ้นรนค่ะแต่ก็บังคับมันเอาไว้ค่ะครู
ดีแล้วล่ะ ถ้าเราตามใจมันน่ะ คนที่ซวยก็คือเรา มันจะร้อนทั้งวันเลยทีเนี้ย อันนู้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ อยากได้ดั่งใจอ่ะ เพราะไปแก้สถานการณ์เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ บางทีเราไม่รู้ก็ได้ใช่ไหม เพื่อล้างความใจร้อนเรา เราจะรู้ก็ได้ อาจารย์พูดเมื่อกี้ เออ เพราะเราตั้งใจมาล้างกิเลส จำไว้นะ เวลาไปโรงพยาบาลตั้งใจไปทั้งวันเลย อย่าไปเร่ง เพราะคนไข้เราต้องยอมรับว่า คนไข้ไหลไปโรงพยาบาลทั้งหมด เจ้าหน้าที่ก็งานเยอะ คนไข้ก็เยอะ คุณอย่าไปรีบ ถ้าคุณรีบ ให้คุณไปหาที่มันเร็วๆ ไปโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยไม่มีทางได้เร็ว เพราะเราต้องทำใจ เคสมันเยอะ ไปเพื่อล้างกิเลส เพราะถ้าเราใจร้อนเนี่ย มันจะนำปัญหาเรามา มาให้เราทุกเรื่อง นำโรคและเรื่องร้าย เห็นไหมมันอยากรู้ในระหว่างที่ ถ้ามันรู้จึงจะเป็นสุข แล้วมันเป็นสุขเหรอ ระหว่างมันอยากรู้
ไม่เป็นสุขเลยค่ะครู
มันเป็น กว่าจะไปได้สุขเพราะอยากรู้ สะใจได้รู้สักหน่อย พอถามสักทีแต่ทำไม เห็นไหม มันทำอะไรให้เรา
มันทำทุกข์ให้เราค่ะครูมันร้อนอยู่ข้างในอะค่ะมันรุ่มร้าวอยู่อะค่ะ
เออ มันทำทุกข์ให้เรา แล้วคุณคิดว่าคนที่ไปโรงพยาบาลทั้งหมดจะไม่เป็นเหมือนคุณหรือไง
เป็นค่ะครูรู้ก็ พอเรามีความรู้สึกว่าเราทุกข์แล้วเราอยากที่จะถามอะค่ะก็หันไปมองก็มีหลายคนเหมือนกันที่ก็มีปฏิกิริยาเหมือนเราก็คือนั่งชะเง้อแล้วก็ เหมือนกับสายตาก็คือมองไปอยากจะลุกอยากจะนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะครู
มันก็เหนี่ยวนำให้คนที่ป่วยไม่หายสักที เราเห็นคนป่วยเต็มโรงพยาบาล เราอยากป่วยด้วยหรือไง
ไม่ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ย ที่เราชอบ ถ้าเราจะรู้ข้อมูลหรือได้ที่หนึ่ง มาแรกๆทำไมได้ที่สิบสาม ถ้าเราได้ดั่งใจปั๊บ มันไม่ได้ได้ดั่งใจทุกเรื่องในแต่ละวัน มันก็ตายอ่ะ คุ้มจะตายต่อให้กลับตอนเย็น กลับค่ำอะไรก็ไม่เห็นแปลก ถ้าล้างความใจร้อนได้ นี่แหละคือการรักษาโรคที่เร็วและแรงที่สุด คือฝึกขัดใจตัวเอง ฝึกไม่ตามใจกิเลส แล้วดูซิมันจะมีเงื่อนไขอะไรให้ใจเราทุกข์ เราไม่เห็นต้องรู้ก็ได้ อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ จะรู้ก็ได้ จะไม่รู้ก็ได้ อันนี้มันไม่ใช่อาหาร แต่มันเป็นเหตุการณ์ เราก็เอาที่อาจารย์พูดเนี่ยมาปรับใช้ การบางเหตุการณ์เนี่ยไม่รู้เลยดีกว่า ถ้ารู้แล้วมันก็จะต่อยอดไปอีก เอ๊ะ ทำไม ทำไม ทำไมกิเลสมันก็ไม่จบ ไม่รู้เลยก็ได้ รอไปสิ จะไม่ได้ตรวจก็ให้รู้ไปก็ รอไปสิ เพื่อล้างความใจร้อนเราก็ได้ ขวัญทำบ่อยเวลาขวัญจะล้างความใจร้อนอ่ะ บางทีขวัญรอนานขวัญก็รอ ไม่เกี่ยวกับเวลาไม่เกี่ยวกับงานที่รอขวัญอยู่ไม่เกี่ยวกับธุระอื่นๆที่ขวัญจะไป แต่ธุระสำคัญตอนนี้คือขวัญตั้งใจล้างความใจร้อน เป็นธุระสำคัญของขวัญเพราะว่า มันทำให้ขวัญทุกข์แล้วก็มัน มันไม่สงบอ่ะ เนี่ยเหมือนที่ขวัญบอกขวัญเคยนั่งรอบางทีเป็นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงขวัญก็นั่ง ดูเหมือนขวัญไม่ทำอะไร ดูเหมือนว่าเวลาสามสี่ชั่วโมงไปทำอื่นมีค่ามากกว่าไม่ การคุยกับเธอแล้วเธอเข้าใจแล้วเธอฝึกรอมีค่ามากกว่าขวัญจะคุยกับมันอย่างนี้เลยนะ มันก็จะเสี้ยมนั่นแหละว่าเนี่ยถ้าเราไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ย ไม่ ถึงได้เยอะแยะแต่ได้ดั่งใจเธอฉันไม่ทำฉันเกิดมาเพื่อล้างกิเลส พอฉันตายแล้วฉันไม่มีร่างฉันคุยกับเธอไม่ได้ ฉันไม่มีอะไรมากระทบฉันฉันไม่สามารถล้างกิเลสได้ฉันต้องล้างกิเลสได้ในร่างตอนร่างเป็นคนเท่านั้น แต่อื่นไม่มีค่าสำหรับฉันมีค่าสำหรับฉันคือการไปนิพพานให้ได้ นานแค่ไหนฉันก็จะรอเพราะถ้าฉันไม่มีร่างแล้วฉันล้างกิเลสไม่ได้ฉันไม่สามารถจัดการเธอได้ฉันทุกข์ฉันอยู่ในนรกนานแสนนาน ฉันไม่เอา ดัง <coughs> นั้นกิจที่สำคัญที่สุดของฉันคือ คุยกับเธอให้เธอเข้าใจ นานแค่ไหนฉันก็จะรอ เคยคุยกับมันไหม แบบเนี้ย
ยังไม่เคยคุยขนาดนี้ค่ะครู
ต้องคุยนะ หรือว่าอยากไม่มีร่างค่อยไปล้าง
ค่ะ
ได้ไหม
ไม่ค่ะครู
นั่นน่ะ งานเสียหายมากไหมบนโลกใบนี้ถ้าเราขาดไปไม่ทำอะไรสักอย่างในวันหนึ่งถ้าล้างความใจร้อน งานจะเสียหายมากไหม
เอว่ามันไม่เสียหายเลยนะคะครูพอ พอเหมือนกับว่าพอเรารอได้แล้วก็เราล้างได้มันมีความรู้สึกว่า มันมันไม่มีอะไรเสียหายเลยกับการรออะค่ะครู
มีแต่กิเลสอะไรมันจะตาย ขวัญบอกเลยขวัญขวัญเป็นคนใจร้อนขวัญตั้งใจล้างมากเลยนะพี่จ๋าเอ๋ ต่อให้ขวัญไม่ได้ทำอะไรเลยในวันนั้นน่ะ แล้วขวัญเอากิเลสอยู่ขวัญโคตรชนะเลยขวัญขวัญไม่ได้ขวัญคือขวัญไม่ได้ทิ้งงานแต่ขวัญตั้งใจล้างกิเลสพอเราล้างกิเลสความใจร้อนได้ เราจะเป็นคนมุทุแววไวโคตรทำงานไวเลยแต่ถ้าเราไม่ล้างมันอ่ะมันจะเป็นคนสั่งเราให้ทำไว แล้วเราเหนื่อย พอไม่ได้ดั่งใจมันเหนื่อย ขวัญเลยขวัญเป็นคนที่ตั้งใจล้างความใจร้อนเลยนะขวัญจะอยู่กับคนที่ช้าๆอย่างน้องบุญเนี่ย ไปไหนไม่เคยได้ดั่งใจเลยน้องบุญอ่ะ กว่าจะเคลื่อนกว่าจะออกจากตรงนู้นตรงนู้นได้ขวัญจะอยู่กับคนที่ใจที่ช้าๆแบบนี้แหละ เพื่อดึงความใจร้อนของขวัญ ขวัญต้องขอบคุณกิฟอะกิฟเขาจะช่วยดึงความใจร้อนของขวัญมากเลยนะแต่ละครั้งที่จะไปไหนด้วยกันเนี่ย กิฟเขาจะเป็นสาย สายนิ่งๆไม่รีบเหมือนขวัญขวัญจะเป็นคนสายใจร้อนสายโทสะขวัญจะเป็นสายนี้แล้วขวัญก็ตั้งใจอยู่กับคนที่ช้านั่นแหละมีน้องที่ทำงานอีกช้ากว่านี้อีกดีเหมือนกันแหละเราตั้งใจล้างไงเราเลยเจอแต่คนช้าๆก่อนตั้งใจล้างไงขวัญเลยเจอแต่แต่คนที่ไม่ได้ดั่งใจขวัญเต็มไปหมดเลยเพราะว่าพอเจอแบบนี้ขวัญก็เลยรู้สึก เออขอบคุณนะที่เขา เขามาช่วย คนเหล่านี้มาช่วยขวัญเพราะว่าขวัญตั้งใจจะเก็บตัวใจร้อนขวัญตั้งใจนะขวัญตั้งจิตเลยว่า ขวัญจะล้างความใจร้อนเพราะความใจร้อนมันเป็นภัยกับขวัญมากขวัญตั้งใจล้างเขาเลยเอาคนที่ไม่ได้ดั่งใจมาให้ขวัญเต็มเลย แล้วพอเราล้างได้เราเห็นคนใจร้อนเราก็สงสารเลยอ่ะเพราะเรารู้ว่ามันเป็นสาเหตุของโรคและเรื่องร้ายของปัญหาทั้งหมดเลยแล้วมันเผาเขาก่อนอ่ะก็สงสารเลย นั่นน่ะเอาไปวิปัสสนาดูนะ ว่า ฉันจะจัดการความใจร้อน ความใจร้อนจะจัดการได้ตอนมีร่างเท่านั้น ต่อให้งานเสียหายบนโลกใบนี้ต่อให้อะไรพังก็ตาม แต่ถ้าฉันจัดการเธอได้ฉันโคตรคุ้มเลยเวลาอยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละจะไม่ค่อยได้ดั่งใจไปทำซะ แล้วจะรู้ว่าโอ้โหถ้าเอาความใจร้อนออกจากเราได้นะ โคตรไม่มีอะไรที่จะเอามาแลกอ่ะ ไม่มีไม่มีอะไรที่มาเทียบค่าได้ ก่อนที่จะไม่มีร่างล้างความใจร้อน ตั้งศีลล้างมันซะ นะ
ค่ะครูรู้ขอบพระคุณค่ะเอกขอกราบค่ะครูรู้ ก็
อืม
มีความรู้สึกว่าเมื่อวานนะคะพอผ่านจุดตรงนั้นได้อะค่ะ เมื่อวานทั้งวันนะคะมันมีความรู้สึกว่า มันเบาค่ะแล้วก็มันง่ายพอมาที่บ้านมาเจอภาษากับแม่หรืออะไรมันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่รีบค่ะครูรู้มันมีความรู้สึกว่า ไอ้จุดแรกจุดเริ่มต้นน่ะถ้าเราผ่านได้อะ อย่างมันจะก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะครูรู้
ใช่เพราะใจเราดีขึ้น
อ๋อ
เนี่ยแหละเราได้โมเดลแล้ว พอเราพอเราล้างความใจร้อนได้เนี่ย เราอยู่กับเหตุการณ์เหตุการณ์ไหนเราจะอดทนได้หมด เราจะมีขันติอดทนด้วยปัญญาเพราะเราเข้าใจเนี่ยมันจะมันจะดีไปหมดอ่ะ เพราะตัวตัวร้ายมันหายไปตัวร้ายก็คือปีศาจตัวใจร้อนหายไปแต่ถ้าใครเลี้ยงปีศาจตัวใจร้อนไว้อ่ะ มันจะรนรน เซลล์มันก็จะสั่นๆรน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 มันจะ คล่องคล่องอ่ะภาษาใต้มันคล่องงั้น
ค่ะ
เออมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะคล่องคล่อง ไอ้นู่นก็มั่วไปหมดอ่ะน่ะมันจะเป็นอย่างนั้น มันจะไม่สงบมันจะทุรนทุรายแต่พอเราล้างได้ขัดใจมันได้นะ เราจะมีความสุขนะมันจะมีความสุขที่เราทำได้ แล้วมันจะมีปัญญาเห็นน่ะ เห็นเห็นที่จะแก้ปัญหาในแต่ละวันน่ะ อืม เพราะว่าตัวเหตุแห่งทุกข์มันถูก เหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงของความใจร้อนมันถูกลดลง มันเลยมีปัญญาเข้ามาแทนที่มันสามารถแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ สำคัญมากนะ ใครที่ไม่เก็บความใจร้อนขวัญบอกเลย คุณพลาด คุณต้องตั้งศีลจะลดความใจร้อนลง คืออัตตานั่นแหละ เออ นะ พี่จะเอไปทำนะ ถ้าเห็นสภาพ
ค่ะครูรู้
ถ้ามีสภาพเทียบแล้วไปต่อเลย
ค่ะ
จ้ะ สาธุ
น้อมกราบขอบพระคุณค่ะครูรู้สาธุค่ะ